ครับวันนี้ทีมงานเฮาก็มาถึง จุดหมายแรก หมายแรกครับ เขมพาน้องๆมากินแจ่วฮ้อนครับ
บ่แม่น
ฮะกินยัง เดี๋ยว
หมูจุ่ม
หมูจุ่มวะกินเสร็จก็สิไปคาราโอเกะต่อครับ
แจ่วฮ้อนก็ มันเป็นแจ่วนั่นแจ่วกะปิว่ามันใส่น้ำฮ้อน
เดี๋ยวก็จะไปคาราโอเกะต่อ
ฮะ
จัดเน็กว่าอยากไปคาราโอเกะพะนะ
จะมาผม โอ้ย
จะได้
จัดเน็กลบ
นี่ ให้อะไรครับเรื่องการแสดง
เป็นการเพื่อแชร์ว่าคืออ่านเขียน
ครับผม
ตอนนี้ทำอีกแล้วพ่อ
พ่อ
เรื่องในจมเนี่ยมันได้กินหมู
แวะกินข้าวกันครับ
ไหนครับ
เมนูข้าวมีนะครับคุณว่า
ครับ <laughs> นี่เป็นจุดหมายแรกเลยเนี่ยเขามีอีกจุดหมายหนึ่ง คือร้านคาราโอเกะ <laughs> การปื้มพร้อมแล้วครับ
โมมีแบงค์เช้า
ผมมีแบ่งเศร้าเดี๋ยวเป็นแรก
โมมีเงินสดมีแต่เหรียญ เงินแต่เหรียญกัน
อาจารย์นี่ก็กำลังลงคลิปอยู่ครับ
ขออนุญาตครับผมวางเตาไว้ หม้อไว้ฝั่งนี้
บรรยากาศเขาอยู่อำเภอใดเนี่ยอาจารย์ฟุกโซเฟอร์ อยู่อำเภอใดครับ
ใช่ครับอาจารย์
อาจารย์ฟุก
ครับ
เขาอยู่ไสเนี่ยอาจารย์ฟุก
อยู่ร้านเจ้าหอน
บออำเภอใดจังหวัดหยังอำเภอหยัง
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพมหานคร โอเค
แล้วกดออกหนึ่ง
ฮะ
แล้วกดออกหนึ่ง
สุวรรณภูมิ101
ตัวใดตัวใด
ออกจากหน้านี่
มันบอกว่าอย่าง
อยู่ชัยภูมิกำลังส่งไฟ
กำลังส่งไฟล์ มันต้องขึ้นกำลังตรวจสอบ มันโหลดสามเทื่อ อันนี้เทื่อที่เท่าใด
ที่สอง
เทื่อที่สองบ่ได้
แวะกินข้าวครับ กินแจ่วฮ้อนกับหมูกระทะ กับทีมงาน
โหลดเทื่อที่สองแล้ว
พี่เข็มหิวข้าวแล้ว
โหลดเทื่อที่สองแล้วคือออกได้เลย
เครียดจนหิวข้าวครับ
ตรงนี้มันจะไม่ให้คลิป
จานเน็กค้นแล้วครับ
คลิปเนี่ยมันโดนมันเลยอันนั้นไหม
จานเน็กค้นแล้ว อยากถ่ายคลิปค้นแล้ว โทรศัพท์อัพคลิปอยู่ถ่ายคลิปบ่ได้ออกบ่ได้เดี๋ยวได้อัพใหม่
เดี๋ยว AirDrop ให้
ตอนนี้โซนชาติ ขอบคุณที่ไว้การแสดง ปิดไปกัน
เสียบเสียบน้ำเลือด
ทีมงาน
เสียบเสียบ
นักร้องสาวเข้าไปน้ำกันสองคนออดหลอดบ่ได้มากินน้ำซ้ำ
มันเป็นสีมาอยู่บน
อยู่ไกลปะครับ
กินเก็บตู้
ฮะ
ห่างกัน พุ่นละเกือบ
เขากินแล้วพอดี
50 กิโล
เอาเกือบแล้ว กินเกือบแล้ว
เราเอาไว้นี่ไม่
40 นาที
บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านคาราโอเกะ คาราโอเกะหยอดเหรียญ
ทันเนาะ ทันทัน
ทันทันครับน่าจะทันอยู่ ครับมาเลยครับ เสร็จแล้วครับ จานเฉินครับจานเฉิน ฮะ
เว้าแล้ว
เว้าแล้ว
เออโอเคเปิดไมค์ยังพากูเว้า
ขออนุญาตครับ
นั่นเพิ่นขออนุญาตอีกแล้ว อาจารย์นี่ถือกล้องไปเลยไปเลยไป
นั่นแหละ
บอก
อย่าพาเว้าอย่าพาเว้า
โอ้ เอาอาจารย์นี่แอบมา
ไม่ยังอีก ขอบคุณครับน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วฮ้อนนะครับ เดี๋ยว ไอ้ นักร้องสาวกำลังตามมา
โอ้กำลังมา
นักร้องสาว
จักกิโลครับ
40 40 นาที
40 กิโล
พี่ครับ
40นาที
ขอ
40นาทีก็เกือบชั่วโมงหนึ่งคน
น้ำจิ้มหมูทะหนึ่งแล้วก็
ครับได้ยังกินนะครับ
น้ำจิ้มอันนี้
น้ำจิ้มหวาน
อ้าว
จิ้มหวานอีกหนึ่ง
ได้ยังกินครับ
อ้าวไม้แสนน้องสวัสดีครับสองอาจารย์นี่ครับ
น้ำจิ้มผมรับไหมครับ
ผมไปเดียวเนี่ย
สวัสดีครับเปิดไม่เดี๋ยวไปนี่
งั้นเอาผมตักมาอย่างละหนึ่งเนาะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ครับผมอย่างละหนึ่งเอาเลย
ยังก่อนยังก่อน ยังก่อน
ไปเขียนพามากินแจ่วฮ้อน
มึงสั่งยัง
บวกหมูกระทะครับ
น้ำจิ้ม
จิ้มยัง
ขอเพิ่มอีกน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเสร็จจากนี่แล้วเราจะไปคาราโอเกะต่อ
ใช่ครับคาราโอเกะ
ไปไลฟ์สด
ที่
เหมือน
ไปร้องเพลง
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
ปิดแบบปิดเลยบ่ให้ไปเบิ่ง
แมนกลุ่มปิดกลุ่มลับเท่านั้น
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
กลุ่มลับคนที่เขาได้ต้องเข้ากลุ่มลับ เพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าคาราโอเกะนะ ต้องเป็นผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไป <laughs> ถึงจะดู
ถึงจะดูได้
นี่ช่องโอมสุรศักดิ์ออฟฟิเชียลครับ
ได้ ครับอันนี้ก็มาเสิร์ฟแล้วครับ
ทีมงานกินข้าวครับหลังจากไป
เว้านัวหัวม่วนกันจังซี่แหละครับทีมงานแวะกินข้าวกัน
รถ ไปเบิ่งรถแห่มาครับก็ คืบหน้าอยู่ครับ ประมาณ3%
ขึ้นมา 3%
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝาก
แบตกระเบิดครับต้องพก power bank ตลอด
FC พอเนี่ย ติดตาม ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเลย
อันนี้ก็ครีเอเตอร์
แบตก็สิเบิด
ครับ
พี่เน็กครับ
แบตกระสวดสั่งครับ
เอ้าบ่เปิดเปอร์เซ็นต์แบต
เอาชาร์จแบต
อาหารเริ่มมาเสิร์ฟแล้วครับ
นอกบ้านเนี่ยครับ
เปิดบ่เป็น
ป่วนร้านแล้วครับเริ่มป่วนร้านแล้วทีมงานเริ่มป่วนร้านแล้ว
เก้าอี้เทคสองบ่ เทคสองเลย เทคสองเลยเห็นบ่
บ่
เก้าอี้เทคสอง
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
เทคสอง
เอาละครับปิดคลิปโดยการพระเอกฟุกพงศธรล่มนี่แหละผมเพียงไรนะครับซ้ำนี้ก็กินข้าวก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ผมก็ถอนโดนอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อบ๊ายบายครับ
มาได้วางเตา